สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่วงหยิบมาคุยอีกครั้งกันนะครับ วันนี้ผมก็จะหยิบตัวโปเกมอนที่อาจจะไม่ใช่เป็นโปเกมอนหวือหวาอะไรมากนะฮะ ก็คือจะเป็นโปเกมอนแบบ ไม่ใช่ V ไม่ใช่ Vmax ไม่ใช่พวก จี เอ็กซ์ อะไรนะ เป็นโปเกมอนธรรมดาธรรมดานะครับผม เพราะว่าจะมาแนะนำสำหรับคนที่อยากจะลองจัด deck ที่เป็นแบบ budget deck หรือจะเรียกว่าเป็น deck ที่แบบราคาค่อนข้างไม่สูงมากนะครับผม แบบว่าไม่กี่บาทก็สามารถจัดมาเล่นกันได้แล้ว ตัวนั้นก็คือเจ้าจูไนเปอร์นั่นเองนะครับอ่าวันนี้จะมาพูดคุยเป็นโปเกมอนธาตุพืชนะครับ โปเกมอนธาตุพืชเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นใช้กันเป็นตัวหลักกันมากนะฮะ ก็จะมีเห็นเป็น deck กอริลันด้าอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเจ้าจูไนเปอร์นะครับผมสำหรับเจ้าจูไนเปอร์เนี่ยจะอยู่ในซอง ชุดอ่า ไชนี Vmax นะครับผม เอส ซี สาม บี นะฮะ อ่าลองไปหากันได้นะฮะในบล็อกนี้นะครับผม มารู้จักกันก่อนนะครับ อ่ะเจ้าจูไนเปอร์เนี่ยเป็นโปเกมอนร่างสองนะครับ ดังนั้นมันต้องเกิดมาจากการวิวัฒนาการนะครับผม จากร่างพื้นฐานมาร่างหนึ่งแล้วก็มาเป็นร่างสองจูไนเปอร์นะฮะ อ่ะมาพูดถึง ร่างพื้นฐานก่อนเจ้าโมคุโร่นะฮะโมคุโร่เป็นธาตุพืชนะครับ มี เอช พี แค่ห้าสิบนะ ถือว่าต่ำมาก ถ้าโดนสะกิดทีนึงนี่ตายได้เลยนะครับ แต่ว่ามีความสามารถ Sky Circus นะครับผม ใน turn นี้ถ้านำผู้ฝึกนกเป็น Trainer Support นะครับ เป็นการ์ด Trainer Support ถ้านำผู้ฝึกนกจากบนมือฝ่ายเราออกมาใช้แล้ว พลังงานที่โปเกมอนนี้ใช้สำหรับออกท่าต่อสู้ทั้งหมดจะหายไป นั่นก็หมายความว่าถ้า turn นี้เราใช้ผู้ฝึกนกจากบนมือไปนะฮะ แล้วเราเอาเจ้ามูคุโร่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งต่อสู้สามารถโจมตีได้เลยโดยไม่ต้องติด Energy นะครับผมก็คือท่าหินลอยลมนี่เอง ท่าหินลอยลมก็คือติด Energy สาม ลูกนะครับ เป็นแบบสีอะไรก็ได้นะฮะ หรือเป็นแบบไร้สีก็ได้ทำ หกสิบ damage กับโปเกมอนโบเบนฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ตัวนะครับผม ใช้ติด Energy ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าอย่างว่าครับ ถ้าเกิดเราใช้ผู้ฝึกนกจากบนมือ turn นั้นถึงแม้ไม่ได้ติดจี้เลยก็ตีได้นะครับผม ก็โอเคเหมือนกันทำ หกสิบ damage อาจจะไม่แรงนะฮะ แต่มันมีการ์ดเพิ่ม damage อ่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำ ต่อมาเป็นร่างหนึ่งก็คือเจ้าฟุคุสึโรนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ติด หนึ่ง จี้แล้วใช้ค่าคัตเตอร์ใบไม้นะฮะ แล้วได้ เอช พี เพิ่มมานิดหน่อยคือ แปดสิบ นะครับผม ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เป็นร่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเรียกได้ว่ากระจอกมาก นะครับ ต้องรีบแปลงร่างเป็นจูไนเปอร์ไวๆนะครับผม ถ้าให้แนะนำมาดูกันตัวพระเอกของเรานะฮะ เจ้าจูไนเปอร์ วิวัฒนาการมาจากฟุคุสึโรนะครับ เป็นโปเกมอนร่างสอง มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม โปเกมอนพื้นฐานบางตัวนะ แค่ร่างพื้นฐานนะมี เอช พี ก็ร้อย ร้อยยี่สิบกันละ แต่เจ้าจูไนเปอร์เนี่ยอุตส่าห์ต้องวิวัฒนาการมาสอง step เลยนะ แต่ยังได้ เอช พี แค่ร้อยสี่สิบ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของเขานะ แต่ว่า มาดูที่ความสามารถครับ จุดเด่นที่ผมหยิบเอามาพูดคุยวันนี้คือความสามารถของเขานี่แหละ นั่นก็คือโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับ damage ของท่าต่อสู้ จากโปเกมอน V จี เอ็กซ์ ของฝ่ายตรงข้ามนะฮะ นั่นก็คือโปเกมอน V หรือ จี เอ็กซ์ ตีมาเนี่ยไม่เป็นผลนะครับ damage เท่ากับศูนย์เลยนะครับผม หรืออย่างเช่นไดโอโด Vmax อะไรอย่างนี้ก็โจมตีจูไนเปอร์ไม่ได้นะครับ เพราะถือว่า คำว่า V เนี่ยมันก็หมายถึงว่า Vmax เช่นเดียวกันนะครับผมซาเชียนที่ว่าแรงๆเนี่ย <laughs> ตีไม่เข้า จี เอ็กซ์ ก็พวกปิกาลอมอย่างนี้ตีไม่ได้เลยนะครับผม damage เป็นศูนย์ถ้าคุณมีวิวัฒนาการเจ้ามุคุโรมาได้เนี่ยมาเป็นจูไนเปอร์เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบคุณค่อนข้างสบายใจในในระดับหนึ่งนะ ดังนั้นถ้าฝ่ายตรงข้ามอยากโจมตีเราได้ต้องเอาโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนธรรมดาครับผมที่ไม่ใช่ V หรือ จี เอ็กซ์ เนี่ยมาโจมตีเรา ซึ่ง ถ้าพูดถึงเนี่ย พวก pro player เนี่ยน้อยนะครับที่จะมี มีโปเกมอนพื้นฐานเข้ามามาใช้เล่นใน deck เนี่ยเพราะว่าเขาจะเน้นความแรงความอึด ที่เป็นข้อดีของพวก V หรือ จี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะฮะก็ถือว่าจูไนเปอร์เนี่ยเอามาดักทางพวก deck meta ทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ก็อย่างว่าฮะโปเกมอนธรรมดายังโจมตีเราได้ต้องระวังนะฮะอ่ะอย่างเช่นเลยซุกโดงนะฮะยังโจมตีเราได้อยู่นะครับผมเพราะว่าไม่ถือว่าเป็นโปเกมอน V หรือ จี เอ็กซ์ อะไร ต่อมามาดูที่ท่า Split Arrow นะครับติดสอง Energy นะฮะโจมตีได้เก้าสิบนะฮะ โปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามสองตัวนะฮะ จะได้รับ damage ด้วยตัวละยี่สิบนั่นเท่ากับว่า <laughs> ตีได้ถึงสามตัวเลยฮะข้างหน้าโดนเก้าสิบและข้างหลังโดนอีกตัวละยี่สิบสองตัวก็อ่ะถ้าบน bench เนี่ยจะไม่แนะนำจุดอ่อนและความต้านทานมาคิดนะฮะแล้วก็จูไนเปอร์มีจุดอ่อนธาตุไฟนะครับผม ก็ต้องระวังธาตุไฟให้ดีๆ แล้วมีค่าหนีถึงสองนะฮะเป็นนกก็จริงแต่ค่าหนีค่อนข้างสูง Split Arrow นี่ก็ถือว่าเป็น ท่าที่ทำ damage หลักไอ้เก้าสิบเนี่ยไม่ค่อยสูงนะฮะแต่ด้วยความที่ถ้าเราเจอกับโปเกมอน V หรือ จี เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ตอดเข้าไปทีละเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบนะฮะ สองทีก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะก็อาจจะล่วงได้เป็นบางตัวนะครับผม ถ้าเอาชัวร์สามทีสองร้อยเจ็ดสิบถ้าเขาไม่รีบแก้เกมไม่หาอะไรมาใช้กับเราอะไรเงี้ยค่อนข้างลำบากนะฮะก็ถือว่า ความสามารถ ค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเขาไม่มีการ์ดแก้นี่ลำบากการโจมตีเนี่ยอาจจะเห็นว่าธรรมดาเนอะแต่ข้อดีมันก็ใช้แค่ สอง จี นะครับผม แต่มันมีพวก item นะฮะอ่าที่จะมาเสริมท่าโจมตีพวกนี้เจ้าจูไนเปอร์เนี่ยอ่ะเหมาะกับ นี่ครับ item กล้องส่องทางไกลนะครับผมผมอ่านให้ฟังก่อน damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้ที่ทำกับ โปเกมอน V จี เอ็กซ์ บน bench ฝ่ายตรงข้ามจะเพิ่มขึ้น สามสิบ นะฮะ ถ้า Split Arrow เนี่ยโจมตีไปที่ bench ถึง สอง ตัวนะฮะ ตัวละ ยี่สิบ นั่นก็หมายความว่าถ้าเจ้าจูไนเปอร์ของเราเนี่ยได้ติดกล้องส่องทางไกลนะฮะ มันจะบวก damage อีก สามสิบ นะครับผม เพิ่ม สามสิบ โดนเป็นตัวละ ห้าสิบ กันเลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าแรงนะครับผม turn นั้นถ้าเกิดว่านับ damage รวมๆอ่ะ เก้าสิบ บวก ห้าสิบ บวก ห้าสิบ โดนไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ เลยนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดา แต่ข้อควรระวังคือเฉพาะไอ้ตรงบน bench น่ะ กล้องส่องทางไกลจะมีผลกับแค่โปเกมอน V หรือ จี เอ็กซ์ นะฮะ แต่ก็อย่างว่าฮะ โจมตีบน bench เนี่ย เรามักจะหวังพวกตัวที่เป็นแบบตัวเลือดน้อยๆ อย่างเช่นอะไรอะ เดเดเนะหรือโคแบทอะไรอย่างนี้นะครับผม อาจจะถ้าน็อกได้นี่เราได้ prize ถึงสอง prize ต่อตัวเลยนะ เผลอๆสองตัวนั้นตายพร้อมกันด้วย เพราะเราโจมตีทีละสองตัว โอ้โห ถือว่ากล้องส่องทางไกลเนี่ยมาเพื่อ เจ้าจูไนเปอร์ ได้ดีเลยนะฮะ โอ้โห เพิ่ม damage รุนแรงมาก มาที่การ์ด support หน่อย อันนี้ อ่า เป็นการ์ดผู้ฝึกนกเนาะ อันนี้อาจจะไม่ได้เล่นกับจูไนเปอร์นะ เอาไว้เล่นกับมุคุโรนะฮะ ก็คือ สลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรากับบน bench ฝ่ายเรานะฮะ หลังจากนั้นจะได้จั่วการ์ดถึง สาม ใบเนี่ย สมมุติว่าเรามีมุคุโรอยู่ที่ bench เนาะ แล้วเรามีตัวอะไรสักอย่าง อ่า อาจจะเจียชิก็ได้ วางอยู่ตำแหน่งต่อสู้ ใช้ผู้ฝึกนกนะฮะ สลับสองตัวนี้เอามุคุโรขึ้นไป ปึ้ง จากนั้นมุคุโรเราจะได้โจมตีได้เลยนะครับ ถึงแม้เราจะไม่มี Energy ติดอยู่นะครับผม เพราะว่าด้วย ability ของมุคุโรคือถ้าเราใช้ผู้ฝึกนกเนี่ย เราได้โจมตีเลยนะฮะ แล้วถ้าโจมตีของเขาเนี่ย หินลอยลมเนี่ยทำ damage หกสิบ นะครับ กับโปเกมอนบน bench เราสามารถติด เจ้ากล้องส่องทางไกลเนี่ยได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็น มุคุโรเลยนะ เพราะว่าเจ้ามุคุโรเนี่ยก็โจมตีบน bench ได้แล้ว ก็เพิ่ม damage อีก สามสิบ หินลอยลมก็จะกลายเป็น หกสิบ บวก สามสิบ เป็น เก้าสิบ นะฮะ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับผม แต่ต้องระวังเอามุคุโรขึ้นมาเนี่ย มันยังสามารถโดนโปเกมอน V กับ จี เอ็กซ์ เนี่ยโจมตีเข้ามาได้ ต้องรีบแปลงร่างเป็นจูไนเปอร์ อ่ะ อีกใบหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับจูไนเปอร์ตรงๆนะฮะ แต่ว่าเป็น โปเกมอนที่มีความสามารถนะครับทำให้เราสามารถเรียกจูไนเปอร์ออกมาจาก deck ได้เร็วนะฮะ นั่นก็คือโมคุโร and อโรล่านัชชีนะครับ อ่ะด้วยท่า Super Growth นะครับ อ่ะผมอ่านให้ฟังก่อน เลือกการ์ดที่วิวัฒนาการจากโปเกมอนพืชหนึ่งตัวบนกระดานฝ่ายเรา จากสำรับการ์ดเราหนึ่งใบ วางบนโปเกมอนนั้นเพื่อวิวัฒนาการนะฮะ หลังจากวิวัฒนาการแล้ว หากเป็นร่างหนึ่งเลือกร่างสองจากสำรับการ์ดหนึ่งใบเพื่อวิวัฒนาการต่อแล้วสับสำรับการ์ด โอ้โห เป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างยาวนะฮะ ถ้า Super Grow เนี่ยไม่ต้องติด Energy ก็โจมตีได้นะฮะ มันเป็นเป็นเป็นรูปวงกลมเทาๆนะฮะ มันหมายความว่าไม่ต้องติด Energy ก็ใช้ท่านี้ได้นะครับ แต่มันเป็นท่าโจมตีนะ ใช้ท่านี้ปุ๊บจบ turn ทันที ไม่ใช่ ability นะ อย่างเช่น ผมวาง ไอ้โมคุโรเนี่ยอยู่ที่ bench ของผมนะโมคุโรธรรมดานะอันนี้มันโมคุโรกับอารูรานาชิอย่าสับสนกันนะอ่ะถ้าผมวางโมคุโรธรรมดาบน bench นะแล้วมีโมคุโรโมคุโร and อารูรานาชิเนี่ยวางอยู่ตำแหน่งต่อสู้กดท่า Super Go ปุ๊บไอ้โมคุโรของผมเนี่ยสามารถเราสามารถเอาฟุคุซุโรจากใน deck มาแปะทับเจ้าโมคุโรได้ทันทีนะฮะ ไม่พอ ถ้าเรามีจูไนเปอร์ใน deck อีกก็เอาจูไนเปอร์ใน deck มาวางทับฟุคุซุโรกลายเป็นจูไนเปอร์ทันทีครับผมแล้วถ้า Super Go เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ turn แรกของเราเลยนะฮะ turn แรกที่เป็น ถ้าเราเล่นเป็นคนที่สองอ่ะอ่าถ้าเราเล่นโจมตีทีหลังอ่ะเราสามารถใช้ Super Go เนี่ยพัฒนาเจ้าโมคุโรบน bench ของเราได้เลยทันทีนะครับผมไม่ต้องรอให้ผ่านหนึ่ง turn อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของท่า Super Go นะฮะไม่ผิดกฎอะไรมันนั่นก็คือมันจะลบข้อจำกัดที่เราต้องคอยระแวงประคับประคองเจ้าโมคุโรของเราเนี่ยอย่าให้โดนโจมตีตายนะครับผมบางทีโมคุโรของเราเนี่ยวัดวิวัฒนาการเป็นซุคุซุโร โดนบอสออเดอร์เรียกไปตบยังไม่ทันเป็นจูไนเปอร์ก็ตายนะฮะแต่ด้วยท่า Super Go เนี่ยเราสามารถเสกให้มันกลายเป็นจูไนเปอร์ได้ทันทีนะครับผมพร้อมจะไปลุยใน turn ต่อไปได้เลยนะครับอ่ะมันอาจจะไม่เกี่ยวกับจูไนเปอร์โดยตรงนะฮะไอ้เจ้าโมคุโร and อารูรานัชชีเนี่ยแต่มันเป็นตัวที่ทำให้เรากลายเป็นจูไนเปอร์ได้อย่างรวดเร็วนะฮะและปลอดภัยที่สุดวิธีนี้อย่างเช่นถึงแม้ว่าเราจะใช้ลูกอมประหลาดเนี่ยที่แปลงร่างโมคุโรเป็นจูไนเปอร์เนี่ยอย่างน้อยเราต้องวางโมคุโรเนี่ยให้มันครบก่อนหนึ่ง turn นะฮะก็คือวางปุ๊บ turn ฝ่ายตรงข้ามก่อนแล้วก็ให้กลับมา turn เราถึงจะใช้ลูกอมประหลาดได้แต่โมคุโร and อารูรานาชีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมสามารถแปลงได้เลยนะฮะถ้าจะเล่น deck จูไนเปอร์เนี่ยควรเอาตัวนี้ใส่ไปสักหน่อยนะครับผมไว้แปลงร่างเป็นจูไนเปอร์ให้รวดเร็วที่สุดก็รู้จักกับเจ้าจูไนเปอร์กันแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่ามันเป็นโปเกมอนธรรมดานะฮะ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถเปิดซองเนี่ยหามันได้ไม่ยากเลยนะครับผมเป็นแค่ระดับ rare นะฮะระดับอ่า rare หรือตัว R นะครับผมเปิดบล็อกหนึ่งเนี่ยก็ต้องเจอเจ้าจูไนเปอร์แล้วนะผมว่าแต่อาจจะลำบากนิดนึงก็คือต้องมีเจ้ามีทั้งเจ้าโมคุโร ฟุคุซุโรนะฮะแล้วถึงจะมาเป็นจูไนเปอร์นั่นก็คือต้องหาสามตัวนะครับผมแล้วมีชุดเดียวเนี่ยก็คงไม่พอแน่นอนต่ำๆอาจจะต้องมีสักสามชุดนะฮะถ้าเกิดว่าจะเล่น deck นี้เป็นแบบตัวหลักเลยข้อเสียของจูไนเปอร์ผมว่าเลือดมันน้อยไปหน่อยนะฮะไม่หน่อยละนะครับ ค่อนข้างน้อยเลยถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเล่น deck ที่มีตัวโปเกมอนธรรมดาเนี่ย อาจจะโดน one hit kill ก็ได้นะครับผมยิ่งถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยโดนแน่นอนนะครับ one hit kill แน่นอนเขาตีเจ็ดสิบเนี่ยคูณสองไปเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วอันนี้ต้องระวังนะฮะ เราจะไปติด Big Charm หรือตัวไอเทมเพิ่มเลือดให้กับจูไนเปอร์มันก็ไม่เหมาะเพราะเราหวังจะติดกล้องส่องทางไกลให้เขาใช่ไหมฮะแล้วก็ การที่มันเป็นโปเกมอนร่างสองเนี่ยคือการตั้งเกมของเราเนี่ยเราอาจจะทำได้ค่อนข้างช้านะครับเราก็ต้องอาจจะใส่เจ้าพวกลูกอมประหลาดนะครับเพื่อจะได้วิวัฒนาการเร็วๆไม่เช่นนั้นเนี่ยกว่าจะมาเป็นไอ้โมคุโรฟุคุซุโรแล้วก็มาเป็นจูไนเปอร์เนี่ย take turn ไปค่อนข้างเยอะนะฮะข้อนี้ก็ต้องระวัง play safe อย่าเพิ่งเอาโมคุโรไปประจันหน้าสู้เขานะถ้าเขามีตัวตีแล้วนะครับผมไปหลอยได้แต่อย่าไปตีตีเป็นตัวหลักนะครับผมค่อยเป็นจูไนเปอร์ก่อนแล้วค่อยไปสู้กับเขาอะไรประมาณนี้ดีกว่าค่าหนีค่อนข้างสูงนะฮะก็คือต้องใช้สอง Energy เนี่ยเป็นโปเกมอนนกก็จริงแต่ค่าหนีนี่ยากเหลือเกินนะฮะอีกทั้งท่าโจมตียังมีเพียงแค่ท่าเดียวนะครับก็คือบังคับให้เราใช้ Split Arrow ได้ท่าเดียวนะฮะไม่ได้มีท่าแบบพลิกแพลงอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้ครับกับ เจ้าโปเกมอนจูไนเปอร์นะฮะหวังว่าใครที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะอาจจะยังไม่อยากลงทุนซื้อการ์ดแพงๆตัวโจมตีแรงๆนะครับผมอาจจะลองเล่นเป็นเล็กจูไนเปอร์ดูนะฮะราคามันค่อนข้างที่จะไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมแต่เราสามารถต่อกรกับพวก deck แพงๆได้เลยนะครับด้วยเอฟเฟกต์ของเขานะครับผมก็ฝากลองฝากไปพิจารณาดูดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับผมก็ลองเล่นกันดูนะฮะ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรใบหยิบใบไหนมาพูดคุยกันต่อก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้เลยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำต่อไปนะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับ